ฮัลโหลช่างปะครับ
ครับ
ช่างมันจะรู้ไหมว่าตรง พวกแก๊ปกับฟู้ดนี่เขาแบบแยกกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแก๊ปอยู่ฝั่งไหนอะอยู่ตรงไหนอะผมไปไม่ถูกอะ
อืมแก๊ปแก๊ปแก๊ปอยู่
พาผมไปได้ไหม
ผมไม่รู้อ่ะ
เอ้า
ผมรู้แค่ว่าแก๊ปอยู่ฝั่งเนี้ยกูพูดอยู่ฝั่งนู้นมั้งเอ้ยพูดฝั่งนี้เอ้ยไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้อ่ะ
เขา แยก เขาแยกเป็นสองร้านใช่ไหม
ใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหน
ใช่
โอ้
กล่องซ่อมไหมครับ
กล่องเท่าไหร่ครับ
800ครับ
700ไม่ใช่เหรออย่าโกงผมดิ
มัน800ละครับดูราคาครับมันขึ้นแล้วครับ
ลดให้ผมหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับผมไม่มีตังค์แล้วครับ
ผมเหลือ718 บาทอ่ะผมจะซื้อกล่องนึงได้ไหมผมต้องไปทำงานผมเพิ่งเข้ามา
อ่า700ก็ได้ครับ
โอเคกล่องหนึ่งนะผมเลข561มั้งรู้สึก
โอเคโอเคครับ
โดนกูไปดิสัตว์
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับช่างสุดหล่อ
ครับผม กล่องซ่อมไหมครับกล่องซ่อมไหมครับ
โอ้โห รวยขนาดนี้ไอ้เหี้ย ฮัลโหล
What's up
อยู่ไหนน่ะ
ฮะ
ไอ้ตรงไอ้เอ็งเป็นแก๊ปหรือเอ็งเป็นอะไรนะ
อยู่หมูดิ เป็นแก๊ปเป็นแก๊ป
แล้วแก๊ปร้านแก๊ปมันอยู่ไหนอะ
เป็นเป้า อยู่ทางขวาของแมป
ร้าน ทางขวาเหรอมันเป็นร้าน
ร้านสะอาดสะอาดอ่ะ
มันเป็นรูปอะไร
เป็นรูปสีเขียวเขียวอ่ะเหมือน
สีเขียวๆเป็นร้านแก๊ปเหรอแล้ว
ใช่ทางขวาสุด
ตัวดีจะเอาวัตถุดิบมาขายอะเด
ของแมป
เชฟช็อกเขาอยู่หรือเปล่า
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ก็มีสี่อย่างไงที่ทำแบบผลิตได้เลยอะ10 ชุดอะ
อยู่เอามาขายผมดีกว่ามา
ขาย 10,000นะเพราะว่าเชฟช็อกเขารับ10,000
พี่
4 อย่าง
เอาดิเอาดิ10,000เอาดิ
เองยังกำไร6,000เชฟช็อกมันคิดมาหมดแล้ว อยู่ไหนอะแล้วอยู่ไหนให้ไปเจอที่ไหนเอางี้ดีกว่า
6,000 6,000 ไปเจอกันตรงร้านดีกว่าตรงร้านทางขวาเดี๋ยวไป
ทางขวานะโอเคโอเคโอเคไปรอที่ร้านโอเค
ใช่ โอเค
ทางขวาไหนวะทุกคน นี่ปะ เออน่าจะอันนี้แหละรูปดอกหญ้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยกูต้องขี่รถกระโปกกระโปก ดู สภาพ ดูมิได้ คือตอนนี้มันมีปัญหากันเชฟอะ มันเลยแยกเป็น GrabFood กับแพนด้า ก็คือถ้าเจอกันก็อาจจะตีกันได้เลยถ้าแบบข้ามเขตกันอะ เข้าใจลมปะ เขตใครเขตมันแล้วเนี่ย ไปดูร้านหน่อยร้านสะอาดจริงเปล่าถ้าผมไปแล้วเจอไอเนี่ย แมลงสาบอะไรเงี้ย ที่ร้านมันก็หยุดโหมันอยู่นอกเมืองเลยเหรอวะ เอเค โอ้โห เฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยทำไมเข้าไม่ได้อ่ะ เอ้า เฮ้ย โอ้โหรถกูแรงม้าไม่พอเหรอเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นใครอะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใช่แก๊ปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ผมสั่ง KFC ไปครับได้ยัง
อ๋ออันนี้เพิ่งเข้าเวรนะคะไม่ทราบเหมือนกัน
เอาใช่เหรอ มี KFC ป่ะครับ
ใช่ <laughs> ชุดใหญ่ปะคะ
KFC ครับไม่ใช่ชุดใหญ่ครับ ไอชุดอะไรนะไอสุขใจอิ่มคุ้มอะไรนั่นน่ะ
ไม่มีค่ะ อันนี้ใครไปโปรโมทให้คุณเนี่ย
นะผมเห็นในประกาศครับ
อันนี้ อ๋อเหรอคะ พอดีว่าเพิ่งเข้ามาทำงานก็เลยไม่รู้อะค่ะ
มีหรือเปล่า อ๋อผมขอเข้าไปในร้านหน่อยนะงั้นอ่ะมีใครอยู่ในร้านไหมครับไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
อ๋อได้ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่ะชื่อพัมกินค่ะ
อะไรอะไรกินกินนะ
อ่ะพัมกินฟักทองค่ะฟักทอง
ชื่ออะไรนะพร้อมกินเหรอ
ครับ <laughs> พร้อมกินเหมือนกันค่ะ
พร้อมกินเหรอเราอะ
<laughs> ชื่อพัมกินค่ะ
พร้อมกินฟักทอง
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ โอเคครับพร้อมกิน
อันนี้คุณไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะเนี่ย
ผมฮีโร่ครับ
อ๋อคุณพี่ฮีโร่อ๋อค่ะ
เรียกพี่ไม่ดีเลยนะหนู
อ๋อ <laughs> ต้องให้เรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ก็เรียกฮีโร่เฉยๆดิจะได้แบบสนิทไง
อ๋อได้ได้
ใช่ไหมพร้อมกิน
ได้ ได้เลยได้เลยกินได้เลย
ฮะกินได้เลยเหรอ
อ๋อใช่ใช่
จริงปะเนี่ย
เอาเข้าไปนั่งในร้านดีกว่า
เขาบอกร้านนี้สะอาดอ่ะผมขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะ จริงจริงๆพร้อมกินจะไปบอกใครนะผมเป็นคนที่แบบมาจากอันเนี้ย
ค่ะ
หน่วยตรวจสอบภายในร้านนะครับว่าร้านสะอาดจริงหรือเปล่า
อ๋อจริงเหรอคะเนี่ย
จะไปบอกใครนะผมขอเช็คร้านหน่อยนะ
อ๋อได้ค่ะไม่บอกใครเลยค่ะ
ผมมาดูว่าร้านสะอาดจริงหรือเปล่ามีอย.มีอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามีหนูมีแมงสาบหรือเปล่า
มีออยอร่อยแน่ค่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยห้องน้ำสะอาดดี กระจูกูเทียบท่าได้วะได้นะวะมันชิดไปเปล่าวะ ผมว่านะเว้ยไอ้ลู่มันชิดไปว่ะไอ้เหี้ยกลัวผู้ชายฉี่นะเว้ยแบบมองกันเพลินไหนเหี้ยกระจูอะ คือแบบเหล่ปุ๊บโอ้โหไอสัตว์ทั้งดำทั้งเล็กทั้งอะไรเงี้ยโอ้โหซวย อันนี้ห้องน้ำหญิงเหรอครับ ใช่ไหม
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ขอดูหน่อยนะ ค
ทัวร์ต้องพาทัวร์ป่ะคะเนี่ย
ือมันไม่มีอะไรเลยนะห้องน้ำหญิงคือ ใช้แค่เช็ดชู่เหรอ ปกติพร้อมกินใช้
ปกติห้องน้ำสากลก็ใช้เชชูนะคะ
ใช่เหรอ และนี่คืออะไรครับพอทำหน่อย
ใช่
ไอ้เนี่ยคืออะไรอะ
อ๋อเอาไว้แบบขัดห้องน้ำ <laughs> ขัดห้องน้ำไว้ขัดห้องน้ำ
ที่ อ๋อที่ดูดเปล่าที่ดูดเปล่า
น่าจะใช่
โอเคห้องน้ำผ่านแล้วสะอาดดี ตรงไหนกันตรงไหนมันเข้าได้บ้างอะพาผมทัวร์ได้ไหม
อะไรค่ะเดินมันทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชาย
<coughs> เราชื่ออะไรเรียกชื่อดิ
ฮีโร่
โอเคผมไม่ต้องลาก
ฮีโร่เชิญทางนี้เลยค่ะ
ทางไหนครับโอ้เนี่ยมีคนอยู่ร้านนั่นน่ะ
จะเพิ่งมานะ
นี่มันเชฟหยกหรือเปล่าเนี่ย
ถูกต้องครับผมเชฟจกแขนซ้ายลายมังกร
ส กปรกเหมือนกันนะครับคุณเนี่ย
สกปรกตรงไหนครับผมสะอาดสุดแล้วในร้านอะ
รู้จัก
แดกเองด้วย
เชฟคนนี้หรือเปล่ารู้จักเชฟคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้จักครับชื่ออะไรเหรอ
รู้จักพอพัมกินค่ะรู้จักเชฟโอเว่นปะคะ
ไม่รู้จักครับ
รู้จักครับ
อ๋อรู้จักใช่ไหมคะอ๋อมาพร้อมเชฟโอเว่นเลยค่ะ
ผมรู้จัก คือไอเชฟโอเว่นนะมันทำไม่ดีกับผมมาเยอะนะผมพูดไปแค่นี้ละกัน
จริงเหรอคะ
ใช่มีครั้งหนึ่งที่ผมซื้ออาหารกับเขาแล้วเขาเกาไข่ก่อนทำอ่ะเขาบอกผมอ้วก
เขาถุยน้ำลายแล้วอ่านหรือเปล่า
เขาเป็นคนที่สกปรกมากนะเชฟโอเว่นอ่ะ เอ๊ะ
เอาเขาเป็นคนสกปรกเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ นั่นห้องนี้ห้องอะไรครับโอ้
ห้องผู้จัดการค่ะ
ใครเป็นผู้จัดการครับมีไหม
คุณช็อกเวฟค่ะ
ช็อกเวฟเป็นซีอีโอที่นี่เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
โหห้องมันแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย
ผมไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
สะอาดดีไม่มีหนูไม่มีแมงสาบ แต่จัง
กรีบมาเลยกรีบมา
ตังมาก่อน
โอ้ โอ้โหตังมาก่อนตังก็ตังก่อน
เมิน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 
ไม่บิดใช่ไหม
ปิดทำเฮียอะไรกูจะไปทำงานต่อของเต็มตัวกูทำต่อไม่ได้
โอ้ทำแต่งานขาวทำงานดำบ้างดิ
พอดีกูเป็นคนขาวๆอะดิ
เรียกเหรอ
มึงไม่รู้หรอกว่าทำงานขาวมันเจออะไรบ้างอะเยอะแยะไอ้เหี้ย
โอ้ เจออะไร
ผู้หญิงล่อนจ้อน
โอ้โหผู้หญิงเราจะโอ้ไปตำรวจตำรวจก็มีผู้หญิงนะ
แล้วไง คนจับกูมันเป็นผู้ชายไงไม่ใช่ผู้หญิงไง
เออจับ
ตังมาดิ
จับขึงอ่ะจับขึง
561 10,000 561
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
561 561
อ่ะ <laughs> รีบไปไหนวะ
ไปไรเหี้ย
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบิดเชฟเหรอ เฮ้ยบิดเหรอฮัลโหล เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
คืออยากเล่น
เฮ้ยไปไหนไปไหน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ยังชอบเลยว่ะ จะบิดแก๊ป เดี๋ยวฟาดด้วยสเต็กเนื้อแล้วก็สมูทตี้ได้ตาม คลิปมา เอา
เฮ้ยมึงรับไม่ได้
เต็มเหรอ
มึงรับไม่ได้
อ๋อเต็ม มานี่นี่
จริง
ตามมา
โอ้ยเฮียให้กูวิ่งอีกกูคิดเพิ่มซะมั้ง
ใส่มาเลย เฮ้ย ขาดอะไรวะขาดเอาใส่ใส่ที่ใส่ได้ไม่ให้สตรอเบอรี่ขาด10เฮ้ยฮัลโหล
ครบแล้วนะไปละ ไอสัตว์ชักช้าเฮีย กูไปเลยละกัน ไปแล้วจ้า ใครโทรมาวะ ไอ้เหี้ยหยกโทรมาเหรอ ว่าไง
เฮ้ยขาดสตรอเบอรี่10
ครบแล้ว
ไม่ครบขาดสตรอเบอรี่ยำสตรอเบอรี่เอามาเลย
แยมเท่าไหร่
ยำ20
สตรอเบอรี่
ยำสตรอเบอรี่อ่ะ
แยมกับสตรอเบอรี่อย่างเท่าไหร่อย่างละ10
เอามา ไม่แยมเฉยๆแยมสตรอเบอรี่อ่ะ
เท่าไหร่ แยมสตรอเบอรี่20 อันแค่นั้น
ใช่
กูทิ้งไว้หน้าร้านนะเก็บเองแล้วกัน
ถูกต้องมาเอามาส่ง เฮ้ยเอามาส่งเดียวเหรอ
กูทิ้งไว้หน้าร้านนะเก็บเองไอ้เหี้ย
ไม่
เห็น
เฮ้ยมันทิ้งไม่ได้5 ทีอย่าบื้อ เอามาเลยเอามาส่งเลย
ไอ้เหี้ยกูออกมาไกลแล้วดิไอ้สัตว์
ไม่เอามาส่งเดี๋ยวนี้เลย
กูให้มึงไปแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
มันไม่เข้าตัว
แป๊บละกันไอ้สัตว์
มาส่ง
เว้ยของเต็มตัวก็ไม่เคลียร์ไอ้เหี้ยจะซื้อของยังไม่เคลียร์ของเลยโง่
มาเร็ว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  ไป
โอ้ย โง่ชิบหาย เฮ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บ
ห่วยเอ้ย เร็วๆดิเหี้ยเดี๋ยวเวลากูอยู่กับมึงเนี่ยเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยสัตว์เอ้ย
50 50%แล้ว
กูรอมึงหำเหี่ยวมาแล้วไหนเหี้ย
วันนี้ก็ละลาเลยฮะนะ กี่มา
ไปละ
ขาดอะไรอีกวะ
หมดแล้ว
ใช่หรอ
กูให้มึงหมดแล้วทุกอย่าง
โอเค
โคตรโง่เหี้ยเหลือไอติมไม่ได้
ขอบคุณครับทีหลังไม่ต้องนะ
เออกูขายคนอื่นก็ได้ควาย โง่ ถุย
<laughs> ลืมที่จอแล้ว
อะไร อะไร
เสียทรงเสียทรงเลย
เหลือไอติมไหม ขายไอติมก่อนละกันไอ้เหี้ยหยกมันโง่เลยวะไอสัตว์ ไม่รอบคอบเลยไอสัตว์ เหลือไอติมเนี่ย ไม่รู้เรื่องหรอกเหี้ยมั่วมันต้องเก็บของให้หมดเว้ย กูก็ไปก่อนละกัน <laughs> ถ้ากลับชุดนี้ผมขายได้แบบหมื่นกว่าๆเลยเนี่ย เฮ้ย เกือบชนไอสัตว์มือ โอ้ย เฮ้ย เวรกรรมมีจริงนะฮัลโหล เฮ้ยคำมาโชว์จะเอากูไปกิน ยกจ้า ยกยกยกจ้ายกจ้ายกจ้า จุ๋ม ได้โห1,200ไอ้เหี้ยเงินแค่1,200นะกูบิดไอ้เหี้ยหยก กู อุ้ย
โห
อะไรอีก
ขายไอติม
ไอติมเหี้ยอะไร
ขายไอติม
อย่างโง่อย่างโง่กูให้หมดแล้ว
ขายไอติมในตัว ไม่ยังไม่หมดยังไม่หมดเอามาเลย
กูให้ไปแล้ว
ไอติมมันยังไม่หมด
ตัว กูให้ตำรวจมาค้นตัวเลยกูไม่มีแล้ว
ใช่เหรอ
เออกูหมดทุกอย่างแล้วกูให้ไปหมดแล้ว
เราเช็คอีกทีหนึ่ง
รอบนี้กูไม่รับแล้วด้วย โทรมากี่สายกูก็ไม่รับ นี่แหละพฤติกรรมของคนชิ่งอ่ะ แต่เลย มันไม่มีว่ากูขายไปเลยไง ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย มันพลาดเองอ่ะโอ้ไม่ได้เว้ย กว่าที่จะรู้ตัวเนาะเฮ้ยรถกูจะพังปะเนี่ย เชี่ยควันขึ้น โอ้ยหยกแค่นี้มันก็รวยจะตายห่าอยู่แล้วแค่ไอติม20 อันเงิน1,200อ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูบิดแม่งซะ กูบิดแม่งเบี้ยวเลยเมื่อกี้ เฮ้ยขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนดีกว่าวะ เนี่ยเก็บไอติมก่อน ไล่จากล่างขึ้นบน และกัน ขึ้นดิ ใครไอหยก ตัดสาย <laughs> เฮ้ยรถกูไปต่อไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย โอ้ รถพัง ไอหยกตัด <laughs> เชี่ย ไอสัตว์เอ้ย สัตว์ลาย ชิงชิง กูชิงกูไอสัตว์ ฮัลโหล
ฮัลโหล
คุยธุระอยู่แป๊บนึง
ไอติมยังไม่ได้เลย
ได้แล้วให้ไปแล้วคุยธุระอยู่แป๊บนึง
เอา ยังไม่ได้
เป็นเรื่องของมึงละกันไอ้เหี้ย ถือว่าเป็นค่าไฟที่กูเสียละกันไอ้สัตว์ ขอแค่นี้แหละ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ฮั่นแน่
เฮ้ยเฮ้ยไอหมีนี่มา ใครอะ
ใครอะ
ทำอะไรอะ
เก็บนม
อยากกระทืบแก๊ปวะ อยากเจ็บปะเฮ้ย
อะไรครับ
อยากเจ็บปะนาย
อะไรอยากเก็บครับ
เรามาคุยเรื่องธุรกิจกันดีกว่าพูดอย่างนี้มันเปลืองน้ำลาย เดี๋ยวผมจะเก็บ4อย่างให้เพื่อเอาไปครับอาหาร
เจอ อยู่นี่ไงอยู่ด้วยกัน
เยอะใคร
อยู่วัว
ไอ้เหี้ยโยกไอ้ทัด
ไปไหนครับ ไปไหนครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแก๊ปไอ้สัสโดนแก๊ปล่าไอ้เหี้ย โดนแก๊ปล่าไอ้สัสเอ้ยมันมอกันมันมอกัน
เอาดิ
ไอ้เหี้ยแก๊ปหมดเลย ไอ้เหี้ยแก๊ปหมดเลยเหรอวะไอ้สัส
บีบแต่ด้วย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยโดนแก๊ปลูดไปสัสเอาดิรถกูเล็กไอ้สัสมาดิ รถกูเล็กอะมาดิ จุกจุก จุก
หยุด บิดไอติมเหรอ
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยอะไรกูพังไอ้สัสเฮ้ยเหี้ย
คุณไม่ได้ตีหมอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมคุณทำแบบนี้
แก๊ปโง่ไอ้เหี้ยแก๊ปโง่ แก๊ปโง่ แก๊ปโง่เฮีย โดนกูขโมยรถ แก๊ปโง่ ไปไหนดีวะ ไอ้เหี้ย หาพุ่มก่อน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่สู้เขาสู้เขา ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ย
ลงแล้วลงแล้วไปไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
นี่ไงนี่เจอละ
เออล็อกเลย
เจ็บ
ล็อกรถ
เฮ้ย
ลุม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 
เฮ้ย นายยืมรถได้ดิ
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
โดนแน่
เฮ้ย
บิดแก๊ปหรอฮะบิดแก๊ปหรอ บิดแก๊ปหรอ
ไอ้เหี้ยอุ้ยแกมา
เอาดิเอาดิรออะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่
คุยเอ้ยเหี้ยพวกเนี้ยมันรู้จุดกูอ่ะไอ้สัส อุ้ยอุ้ยอาร์ตี้อุ้ย
เอาดิเออสวย
ล็อก
อุ้ย
สวย
รถด้วยล็อก
อุ้ย
ล็อกรถด้วยล็อกรถ
รถด้วย
อุ้ย
ล็อกรถด้วย
ด้วย
อย่า
เอาเออสวยสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูลงทำไมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
กูไปกันละกัน กูไปกันละกันสัตว์กูหิวกูหิว ไอ้เหี้ยกูแอบเนียนๆไอ้สัตว์เอ้ย NPC มันเดินมากระทืบกู ไม่ทันหรอกช็อตเนี้ย บอกไปแค่นี้แหละ ไอ้เหี้ยบิดแก๊ปไอ้สัตว์ ไปแล้วกูไปแล้ว รถปันปันเนี่ย ปันปันไม่ได้ล็อก มาดิมาดิ หาไม่เจอหรอกบอกไปแค่นี้ หาไม่เจอหรอก บอกไว้แค่นี้ หายากหายาก นี่เข้าซอยนี้เลย <laughs> ไอ้เหี้ยมันกระทืบโอ้มันเรียกมาทั้งแก๊ปเลยไอ้สัตว์จะกระทืบกูอ่ะไอ้เหี้ย โคตรโหดเลย สบายสบาย หาเจอก็บ้าแล้วเนี่ยไม่มีใครหาผมเจอหรอก เฮ้ยโทษในรถนี้มีของด้วย ดูก่อนละกัน โจร500อ่ะโทษที <laughs> ถึง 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 โจกสองชั้น ไอ้เหี้ยเอ้ย เว้ยเอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลผมขอโทษได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับมามอบตัวตอนนี้เลยไม่งั้นคุณตายแน่บอกแค่นี้
เดี๋ยวผมชดใช้ได้ไหมอ่ะผมเอาของคืนให้
ชดใช้อะไร
ก็ของที่ขาดนะครับ
ชดใช้สองเท่าครับสองเท่าเท่านั้น
<laughs> อะไรนะ
คุณทำเลือกที่แบบขโมยรถเชฟด้วยแล้วแบบคือจะบิดของเชฟด้วยแล้วแบบ
ผมไม่ได้บีบ
คือคุณทำร้ายร่างกายเชฟด้วยนะ
ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายใครเลย
ไม่คุณต่อยเชฟจนเชฟแบบร่วงรุดอะนั่นแหละทำร้ายร่างกายครับ
ก็คือผมต้องให้ของสองชุดว่างั้น
ไม่สองชุดครับ
สองชุดก็คืออย่างละ40ว่างั้นเถอะ
เอามา ใช่ครับอย่างละ40
ก็หาเองละกันหาเองละกันนี่มึงมีตีน
งี้เปล่า อ่า <laughs> ได้ก็ได้เล่น
ก็ได้ ไอ้เหี้ยก็ได้เล่น ไอ้เหี้ยเอ้ย กูไปไหนได้วะเนี่ยไอ้สัตว์ กูต้องปลอมแปลงแล้วว่ะ <coughs> กูต้องมาเอสหมัดเพลิงว่ะ แป๊บนึง เหี้ยเอ้ย แย่ว่ะตอนเนี้ย ผมว่าผมแย่ว่ะ ใครช่วยกูได้บ้างวะ ใครช่วยกู <laughs> ไอ้เหี้ยเอาของสองชุดเลยเหรอวะไอ้สัตว์ไม่โหดร้ายไปเหรอวะ <laughs> ต้องไปเปลี่ยนเสื้อแล้ววะ เฮ้ย คนมันเยอะด้วยดิโหเมื่อกี้อาร์ตี้ต่อยผมเลยอ่ะโอ้โห ใจร้ายที่สุด <laughs> แค่ทีม20เพราะความโง่ของไอ้เชฟหยกอ่ะ มันโง่เองเหรอวะ เยี่ยเงินแค่1,000 กว่าบาท แม่งเอ้ย ชุดวัวดีกว่าชุดวัวดีกว่า ชุดวัวชุดวัวชุดวัว เฮ้ย จะบอกนะว่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว จะบอกนะว่า ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นวะ เฮ้ย มันเห็นเหรอ ไอ้เหี้ยขับมาแล้ว โอ้ยเต็มเลย เหี้ยเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยรถจะพังแล้วด้วย กูทำยังไงดีวะ ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี เหินเลยละกัน อุ้ยไอ้เหี้ยโดนส้นตีนกูโดนส้นตีนกู
นี่
โดน ไอ้เหี้ยกูโดนเทิงแน่ เดี๋ยวเหี้ยเอ้ยมันมาเร็วว่ะรถผมจะพัง อย่าแล้ว เหิน
ตาย เอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยทำโอ้ย อุ้ยรถกูนิ่งแล้วว่ะ
ลงมาเดี๋ยวนี้
ถึงแล้ว ลงรถเลยลงรถด้วย กูเปิดเลยดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เอาเลยเอาให้ตายเอาให้
โอ้ย
โอ้
ตาย
ขโมยของเหรอ
ยโอ้ย
ขโมยของเชฟเหรอ
มาดิวะมาดิวะเอ้ย
บิดของเชฟเหรอ
ขโมยของเลยเหรอขโมยรถเหรอ
ขโมยของเหรอขโมยของเหรอขโมยของเหรอ ขโมยเหรอขโมยเหรอหึ
โอ้ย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 
บิดเหรอ บิดเหรอบิดเหรอบิดเหรอ
นี่แน่
กูตายแน่อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูขอเลยกูขอ เลยละกัน
ไอ้เหี้ย
บิดของเชฟ เช็คของรถดิ
ของเชฟโดนเลยเป็นไงล่ะ
นี่ของในรถเหรอของในรถอยู่ในตึก
ของหายเกลี้ยงนะในรถของหายเกลี้ยงกูบอกเลยยาวของหายเกลี้ยงนี่ ฮัลโหลใครอยู่กับปันปันบ้าง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มีใครอยู่กับปันปันไหม
ปัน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 ขึ้นกับพี่หยกไม่ใช่เหรอ
ไอ มาตรงนี้เลยด่วนเลยเดี๋ยวส่งโลให้
สัตว์เอ้ย
ลงประนามดิ ขโมยของเด็ก
โจโจโยโย่วู้ฮู้
<laughs> ดูหน้าตาดิ เออ ขโมยของ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์
ขโมยของบิ
มันโกนหัว
ดไอติมด้วย20
กู
อัน
มันโกนหัวกูไอ้เหี้ย
บิดอะไรไม่บิดบิดไอติม
หมอ เจอกันที่โรงพยาบาลโอ้ดูหน้ากูดิเหี้ยทุเรศที่ไหนเลย
ไปหนูขึ้นมา หนูมีรถ
ดูดิ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยมันโกนหัวกูไอ้เหี้ยโยกไอ้สัตว์